Good morning ครับทุกคน กี่โมงวะหนึ่งทุ่มสิบเอ็ดนาที หลับเพิ่งตื่น เดี๋ยวตื่นไปออกกำลังกายไปเดี๋ยวเนี่ยไปวิ่ง เอ้ยเฮียเดี๋ยวจะไป weight แล้วก็ไปวิ่งก็ไปเติมน้ำมัน น้ำมันมันกระพริบแล้วตลอดเดี๋ยวจะทันปะวะ โคตรไม่ชินเลยหมายถึงว่าต้องตื่นมาจับกล้องแล้วก็ถ่ายอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ชินนะเดี๋ยวปรับตัวไปเรื่อยๆเนาะ เดี๋ยวเอาเสื้อ เดี๋ยวใส่เสื้อแป๊บนึงแล้วเราจะออกไปออกกำลังกายกัน น่าจะออกเสร็จประมาณสองทุ่มนิดๆอืม ลืมอะไรปะวะ ตังก็อยู่นี่ เอาหูฟังเรื่องหูฟัง ค่อนข้างแปลกใจเลย ปกติมันจะหนาว ถ้าออกมาจากนอกหอมันจะหนาวหนาว แต่นี่คือ อุ่นเว้ย ออกไปทางร้อนๆเลยด้วยซ้ำหน้าหอก็ยังคงไม่เปิดไฟเหมือนเดิม ยิมนี่เขาปิดละมั้งเขาเปลี่ยนไปที่เก็บของกันละมั้งเขาไม่เปิดไฟเลยอะแล้วเขาก็ทยอยเอาของเข้าไปเก็บด้วยมีทั้งบันไดแล้วก็กระเป๋าลายแมนเต็มเลยนี่เห็นไหม ไม่มี insert ตอนสคริปต์ด้วยเดี๋ยวเอากำลังอาหารสำหรับมาเติมน้ำมันแล้วก็มาหาอะไรกินด้วยได้สักได้สักกล่องไม้หนึ่งนี่นี่เป็นข้างหลังปตทกำเนิดเพชรเป็นแลนด์มาร์คตอนแรกมันตอนแรกมันไม่มี เค เอฟ ซี ใช่ไหมตอนแรกสมัยก่อนไม่มี เค เอฟ ซี นะมันไอตรงนั่งชมวิวจะอยู่ตรงนั้นอ่าก็จะเป็นปืนยาไม่ไม่สร้างปีเดียว เค เอฟ ซี นี่สร้างปีเดียวเร็วมากไม่ถึงปีด้วยซ้ำมั้งโคตรเร็วอ่ะแล้วก็ตรงนั้น เห็นไหมตรงนั้นตรงนั้นตรงนั้นน่ะอร่อยมากย่างเนื้อสไตล์เกาหลีอร่อยอยากกินอีกรอบอยู่แต่แพงแพงแพงหัวละสี่ร้อยกว่าหัวละสี่ร้อยบวกน้ำ refill ด้วยก็เกือบสี่ร้อยห้าสิบเกือบห้าร้อยอ่ะเอาเป็นว่ามันแพงแล้วกันตรงตรงนู้นอ่ะอืมเอ้ยหรือเราไปกินกันดีวะไปกินกันไหมจริงๆอาทิตย์นี้มีแผนว่าอยากอยากจะกินเนื้อย่างอยากกินชาบูอะไรอยู่ด้วยเอ่อรอไอ้ไอ้โอ๊ตบอกจะมาจะสมัครเรียนที่จังหวัดเลยว่าจะพามันไปกินคัมปิวคัมปิวมันย้ายจากใกล้ๆแมคโครย้ายเข้ามาตรงที่ค็อกเทลจะจัดคอนเสิร์ตนั่นแหละไอ้ตรงตลาดเลยอะไรสักอย่างเลยเออตลาดเลยกอไอ้ตรงนั้นอ่ะเดี๋ยวว่าจะชวนไอ้โอ๊ตไปกินเดี๋ยวมีอยากกินชาบูชิอ่ะไม่ได้กินมาชาติหนึ่งอ่ะหรือจะไปกินที่นั่นดีเออไหนนั่นอ่ะ หรือหรือจะไปกินที่นั่นดีวะแต่ไอ้ไอ้นั่นมันมันได้ feel กว่ามันวิวดีเพราะมันเป็นข้างนอกไงมันเป็นข้างนอกแบบเนี่ยบรรยากาศดูดาวสวยๆเราค่อยว่ากันแล้วกัน cheat day กันแล้วค่อยว่ากันไม่รู้ว่าอาทิตย์นี้จะได้กลับบ้านหรือเปล่าด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวกลับไปอ่ะเดี๋ยวอาทิตย์นี้ถ้าถ้าไม่ได้กลับบ้านเดี๋ยวพาไปเที่ยวเดี๋ยวเราไปเที่ยวกันเอาเป็นไม่ไม่ตรงที่ชี้ให้ดูเมื่อกี้ในจังหวัดเลยมันแบบมีอะไรที่แบบสำหรับกูแล้วโอเคเนาะไปเนาะไปไปสัญญาสัญญาว่าจะพาไปยังนึกไม่ออกอยู่ว่าจะไปที่ไหนแต่มีแต่ก็แบบที่ที่ชอบก็มีเยอะนะมีเยอะมีแบบอยากไปบ่อยๆภูเรือก็ดีเออด่านซ้ายก็ดีภูเรือด่านซ้ายภูเรือนี่ชอบมากเดี๋ยวพาไปดูเดี๋ยวที่นี่เดี๋ยวว่ากัน สวัสดีครับตอนนี้เป็นเวลาตีห้าสี่นาทีครับวันอังคารคือว่ากำลังนั่งตัดคลิปไอ ของอาทิตย์ที่แล้วแต่จริงๆมันควรลงวันจันทร์แต่วันนี้วันอาทิตย์แล้วอ๋อเรียกว่าแบบ late ครับ <laughs> เพิ่งตื่นด้วยเพราะว่าออกกำลังกายเมื่อวานมามันไม่รู้ทำไมขนาดนอนเยอะแล้วนะยังง่วงนอนอยู่ก็เลยนอนโอ้ ออกไปหาอะไรกินข้างนอกกันเนาะเราออกไปหาอะไรกินข้างนอกกันดีกว่าตอนนอนอยู่ตื่นขึ้นมาแล้วก็นั่งมึนๆอยู่เมื่อกี้นึกได้ว่าเออเราลองไปหาอะไรใหม่ๆกินดูไหมเพราะกูเป็นคนเที่ยวได้จังหวัดเลยนะไม่พวกมึงแต่ว่ากูแบบกูเองก็ไม่เคยแบบไปมาครบทุกที่แล้วเหมือนกันก็พูดไม่ได้เพราะว่าไม่ได้ชอบเที่ยวขนาดนั้นเพิ่งมาชอบเที่ยวช่วงปีสองปีสามนี่เองก็เลยว่างั้นเราไปลองหาดูอะไรใหม่ๆดีไหมเดี๋ยวอาทิตย์นี้ตามที่พูดไปเมื่อวานนะว่าเออเดี๋ยวจะลองหาที่ที่แบบน่าสนใจแล้วเดี๋ยวจะเดี๋ยวพาไปเดี๋ยวไปเที่ยวกันเราไปเที่ยวกันแต่ว่าตอนนี้หาอะไรกินก่อนเราไปหาอะไรกันกินกันก่อนเดี๋ยวจะกลับมาตัดคลิปนั่นแหละ ไททัน <laughs> เป็นชอบไททันนะชอบชอบเรื่องไททันมากหนึ่งถึงสามนะชอบมากแต่พอขึ้นซีซั่นสี่แล้วมันแบบคนบอกว่าดีนะหลายคนบอกว่าดีแต่ส่วนตัวกูเฉยๆส่วนตัวกูเฉยๆกูชอบหนึ่งถึงสามช่วงที่เรายังไม่รู้อะไรเลยว่าแบบโลกข้างนอกมันเป็นอะไรจริงๆถ้าไททันแบบโลกมันเป็นอย่างนั้นจริงๆก็คือแบบเป็นโลกที่มีแต่ไททันไปเลยเป็นแฟนตาซีไปเลยกันนะกูก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรเออชอบชอบแบบนั้นมากกว่าแล้วก็วันนี้วันนี้วันนี้เป็นวันครบรอบมิซุกิด้วยเดี๋ยวแป๊บนึงนะจริงๆผมมีอีกช่องหนึ่งเป็นช่องไว้ลงแอนิเมชันเอ้ยเดี๋ยวเฮียติเฮียติโฆษณาเป็นมิซุกิ Ten-tailed Fox มีจิ้งจอกจิบหางมิซุกิเป็นจิ้งจอกนะครับไม่ใช่หมา <laughs> ไม่ไม่ใช่หมาไม่ใช่แมวมันคือจิ้งจอกนะครับถึงหางมันจะเหมือนเห็ดก็เถอะไอที่บอกว่าเหมือนเห็ดใช่ใช่ตอนแรกๆก็เหมือนนะลองดูกันดีๆสิเหมือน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 หางตัวเหี้ย <laughs> ไม่เหมือนหางตัวเหี้ยมันมีเกล็ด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 เหมือนหางตัวเหี้ยเลยเห็นไหม บอกว่าเหมือนเห็ดก็เถอะแต่กูคิดว่ามันเหมือนหางตัวเหี้ยมากกว่าเพราะมันเป็นเกล็ดเกล็ดเกล็ดเลยดูสิเห็นไหมสมัยก่อนนะตอนเพิ่งหัดทำแอนิเมชันตอนนั้นมันทำแอนิเมชันง่ายหน่อยเพราะว่าตัวมันเป็นปล้องมันไม่ใช่ตัวมันไม่ใช่สามปล้องนะตัวมันเป็นหนึ่งชิ้นแล้วก็เอามา bend ให้มันตัวมันงอได้แต่เดี๋ยวนี้คือมันเป็นสามปล้องเดี๋ยวให้ดูจะเปรียบเทียบกับมิซุกิสองเวอร์ชันอันนี้เป็นมิซุกิเวอร์ชันที่เห็นในคลิปกันบ่อยๆคือใช้มา กี่ปีวะใช้มาหลาย gen อยู่ก็เปลี่ยนมาละสองสาม gen มั้งจำไม่ค่อยได้ละอ่าต้องใช้มาหนึ่ง สองใช้มาสาม สามปีจนถึงคลิปนี้นะถ้านับจริงๆก็สามปี gen นี้นะ gen gen เนี่ยจริงๆใช้มานานกว่านั้นอีกนานนานขัวเดี๋ยวมันมีคลิปที่ปิดไว้เป็นส่วนตัวอยู่เอาไอ้เหี้ย <laughs> กูเปิดอยู่ตลอดมึงยืนยันเหี้ยเลยนี้เป็นคลิปแรกนี่นี่มิซุกินี่คลิปแรกเลยตั้งแต่ปีสองพันสิบแปดถ้านับรวมๆแล้วจริงๆก็คือหกปีตั้งแต่หนึ่งกรกฎาคมจะถ้าถึงกรกฎาคมน่าจะครบเจ็ดปีพอดีนะครับยิมิซุกิควรโผล่มาเป็นตัวประกอบนะครับมันจริงๆควรเป็นตัวประกอบแล้วก็นี่เรามาดูเราพูดถึงเรื่องนี้กันอยู่ อันนี้ปล้องใช่ไหมมันเป็นปล้องเดียวเห็นไหมคือพอกดออกมาปุ๊บตรง body มันจะเป็น head กับ แขนทั้งสองข้างเลยแล้วก็ มีนมควรปิดไว้สมัยก่อนไม่ได้ปิดอันนี้ก็เป็นหางตั้งชื่อว่า G มันก็เขียนว่า tail เนาะ โอเคนี่มันเป็นเห็นไหมอ่ามันเป็นเดียวเลยมันคุมๆง่ายๆอย่างนี้เลยแล้วก็ไม่ค่อย lag ด้วยส่วนอันใหม่มันเป็นสามมันเป็นสามปล้องนี่เห็นไหมพอกด body แล้วมี body ส่วนล่างที่เป็นฐานของ body แล้วก็ body ส่วนที่เป็นเอวข้างล่างจริงๆอันนี้คือเป็นฐานอันนี้เป็นเอวข้างล่างก็คือมันมีสามส่วนเนาะ ส่วนตรงกลางนี่คือตรงที่จะใช้เพราะว่าเวลาหันมันจะเป็นหันอย่างนี้ใช่ไหมตรงกลางมันจะบิดอันนี้เราจะใช้หันไปตรงกลางนี่ นี่เห็นไหมเป็น body ปล้องที่สอง ส่วนนี้เป็น body ปล้องที่สามก็คือบนสุดหน้าอกแหละเห็นไหมมันจะมีสามปล้องเพราะเวลาทำแอนิเมชันคะเนี่ยมันจะหน้ามันจะยาวขึ้น <laughs> เยอะๆนะมันจะยาวขึ้นแล้วยิ่งเป็นตัวที่ละเอียดเยอะๆโอ้โหหน้ายาวเหยียดเลยมาถึงหน้าตรงเนี้ยอย่างอย่างเวอร์ชันแรกเนี้ยอย่างน้อยมันก็ปล้องเดียวเนาะมันยาวแค่นี้มันเปิดมันไม่รกตามันทำง่ายหน่อยแต่พอเป็นปล้องนี้เห็นไหมยาวเหยียดเลยก็เลยส่วนตัวกูไม่อันนี้มันรำคาญนิดนึงก็เป็นวันครบรอบของมิซุกินะเดี๋ยวเราออกไปหาเดี๋ยวจะได้ตัดคลิปต่อยังคิดชื่อไม่ได้อยู่เลยอ่ะยังไม่ได้ลงคลิปที่ยังไม่ได้ลงคลิปแรกเลยด้วยซ้ำไงกำลังตัดอยู่กำลังตัดอยู่ถ้าถ้าถ้าเห็นคลิปนี้แสดงว่าคลิปแรกลงแล้วไงกำลังคิดชื่อคลิปอยู่ว่าจะเอาชื่ออะไรดีวะ <laughs> หรือแบบตั้งว่าสามบรรทัดหนึ่งสามเว้นวรรคหนึ่งก็คือสามเว้นวรรคหนึ่งไม่ใช่สามสิบเอ็ดแต่สามเว้นวรรคหนึ่งเลยก็ดีหรือแบบลูปไลฟ์บันทึกวันเดิมก็ก็ง่ายต่อการจำดีแต่มันเดี๋ยวได้ชื่อยังไงเดี๋ยวได้เห็นในคลิปนั่นแหละได้เห็นอยู่แล้วเพราะนี่เป็นคลิปที่สองมันเป็นสัปดาห์ที่สองแล้วถ้าได้ได้เห็นอยู่แล้วเราพวกมึงน่าจะได้เห็นกันอยู่แล้วโอเคนะอันนี้เป็นเหมือนคลิปย้อนเวลาเลยเนาะ ฟ้ามืดเลย ร้านไหนมันจะเปิดวะอาจจะมีก็ได้นะอาจจะมี เดี๋ยวขี่ดูเดี๋ยวเผื่อมีถ้ามีก็ก็จบที่เซเว่นบรรยากาศเวลาอย่างนี้จริงๆชอบแบบช่วงตีสามสี่ห้าอย่างเงี้ยชอบจังเลยบรรยากาศมันดีถ้าแบบร้านอาหารมันเปิดช่วงตีสี่ห้าตีห้าก็ดีโอ้โหผมขับรถแป๊บหนึ่งนะครับแล้วก็ไปเจอกันที่ร้านเดี๋ยวกูขับรถแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวก็ไปเจอกันที่ร้านเลย ตายที่เซเว่นอยู่ดิคนวนรอบกำเนิดเพชรรอบหนึ่งแล้วไอ้เหี้ยก็ว่าก็พูดอยู่ว่าแบบร้านอาหารที่ไหนจะมาเปิดตอนนี้วะสุดท้ายก็มาตายที่เซเว่น กูแล้วกูเป็นอะไรไม่รู้เวลายืนรออาหารกูชอบมายืนรอโซนนี้ นะเป็นตั้งแต่เด็กโอ้ยแวนการ์ด แวนการ์ด deck ใหม่เหรอ deck ไม่ใช่กูหมายถึงว่าข้างหลังไงคนนั้น โอเวอร์เด็กด้วย อยากเล่นอ่ะ อันนี้แหละ แสดงว่ามีคนมาบีบมึงเยอะเลยสิท่าตัวมึงแบนเป็ดเลย มีการ์ดการ์ดโพนี่ นี่มีการ์ดโพนี่ โปน่าจะชอบ อะไรวะตกใจหมดมาแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาสรุปยอดกันว่าเสียหายไปเท่าไหร่เราเสียหายวันนี้ไปที่หนึ่งร้อยห้าสิบแปดบาทเกินมาตอนแรกนึกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบกว่าบาทอ่าอย่างแรกก่อนเลยเรามาดูกันทีละอย่างดีกว่าว่ามีมีแค่อย่างเดียวที่เพิ่มเข้ามานี่คืออาหารที่กูกินตอนกูลดน้ำหนักตอนก่อนหน้านั้นคือน้ำหนักประมาณเก้าสิบแปดลดลงมาได้เพราะกินอันนี้ไม่ได้กินมื้อเดียวด้วยกินหลายมื้ออยากกินขนมขบเคี้ยวทำยังไงดีไอ้นี่ ไม่รู้ว่าไม่ไม่ค่อยเห็นใครแนะนำแต่เขาบอกว่าอยากกินเลยเดี๋ยวมันอ้วนรู้ไหมซันไบที่เขาบอกว่าเป็นอาหารของคลีนคลีนอะไอเนี่ยไขมันเยอะกว่าซันไบแค่สองกรัมซันไบมันยี่สิบเอ็ดกรัมห่อเท่ากันเลยน้ำตาลน้อยกว่าด้วยแต่แคลอรี่มันเยอะกว่าหรือเปล่าจำไม่ได้ไม่ได้ดูแต่แบบ นี่ อาวุธสงคราม <laughs> ปกติกินตานกพิราบนะแต่เครียดแบบตานกพิราบมันแบบมันแปลกๆอะ <laughs> ถึงมันได้โปรตีนเยอะนะจริงๆอะตานกพิราบมันได้โปรตีนโคตรเยอะเลยยี่สิบกว่ากรัมยี่สิบหรือสิบแปดกรัมเนี่ยแต่ไอ้นี่มันได้โปรตีนแค่สิบกรัมต่ำกว่าสิบแต่ไม่เป็นไรเรากินอย่างอื่นทดแทนได้ไอ้นี่ ไอ้นี่ก็ ไม่รู้ว่ากินแล้วอ้วนหรือเปล่าแต่กูว่ากินนะ ไม่ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าก็เหมือนเดิมอะตอนลดน้ำหนักก็อันนี้เป็นอาหารกับแกล้ม กับเวลากินกับข้าวแล้วแบบกินข้าวกล้องแล้วแบบมันแปลกๆก็เลยจะซื้อนี่มากินกับไข่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอันนี้อยู่ด้วยแล้วข้าวเพิ่งพูดไปเมื่อกี้เองข้าวข้าวเปล่าไปกินกับปลากระป๋องนี่แหละจริงๆจะกินอกไก่แต่เบื่ออกไก่แล้วกินเยอะแล้วส่วนนี้นี่ของใหม่เป็นของใหม่ ข้าวหอมมันปูกะเพราอกไก่คลีนด้วยนะใช่ไหมกินดีไขมันอิ่มตัวต่ำเป็นแหล่งโปรตีนได้โปรตีนเยอะด้วยได้โปรตีนเท่าไหร่วะเออลืมดูโปรตีนเลยหยิบมาไม่ได้ดูโปรตีน ได้โปรตีนเท่าไหร่วะ โปรตีนยี่สิบหกกรัมคลีนอีกต่างหากเย็ดเข้แต่ไม่ค่อยชอบไอ้เหี้ยนี่เท่าไหร่มันไม่อร่อย <laughs> ต้องลองดูถ้าอร่อยมีซ้ำผักไม่น่ากินเป็นคนไม่กินผักเลยต้อง กินนี่ก่อนเลยไม่กินเลย จริงๆ ขอโทษนะครับไม่ได้คิดจะด่าอะไรนะฮะเลเลนะครับถ้าอยากสปอนก็ยังคงสปอนได้เหมือนเดิมแต่ว่ามาสแน็คอร่อยกว่า <laughs> มาสแน็คอร่อยกว่านะครับถ้าพี่เนทหรือทีมงานพี่เนทคนไหนแบบเลื่อนมาเจอแล้วอยากสปอนนะครับส่งมาสแน็คให้กินด้วยครับผมจะสั่งอีกกล่องนึงแล้วอยากกินครับอร่อยมาก ไฮไลท์ในงานวันนี้ไม่กินผักอยู่แล้วดีที่เขาแยกให้ทำดีมากทำดีมากนะครับที่คุณแยกให้ แต่มันเลี่ยมแมปเลย ดมกลิ่น กลิ่นจืดๆ <laughs> กลิ่นกะเพราเซเว่นเลยแต่มันจืดๆนิดนึงนะ สีมันจืดๆอ่ะ ก็ ส้มก็เป็นอาหารคลีน <laughs> มันก็จืดๆอ่ะมากินข้าวเลย อืม อืม มันดิสก่อนที่เคย <laughs> ดีกว่าที่คิดนะ ก็ได้นึกว่าจะจืดๆเลยว่าแบบไม่อร่อยเลยเหมือนอาหารคลีนทั่วไปนะอืมอร่อย อร่อยเลยครับน่าจะเป็นข้าวไรซ์เบอร์รี่เนาะถ้าข้าวกล้องจะสีเหลืองๆเห็นไหมสีมันก็จะจืดแหละ หอมมันปูเหรอ อันไหนคือมันปูวะกินมันปูเป็นยังไง <laughs> จำไม่ได้แต่เป็นว่าอร่อยราคาเท่าอกไก่ทั่วไป อกไก่มันได้โปรตีนโปรตีนประมาณนี้แหละแล้วแล้วราคาก็เท่านี้ด้วยปกติไม่ชอบกินข้าวไรซ์เบอร์รี่นะแต่ว่าแบบ เพราะมันอร่อยวะ อ๋อหอมมันปูอ๋อมันหอมมันปูใช้ได้ครับโอเคอร่อยอะทำไมมันอร่อยทำไมกูรู้สึกว่ามันอร่อยชิบหายเลยวะเพราะน่าจะเพราะว่าอคติเรามันติดลบไปแล้วอะเนาะว่าแบบข้าวคลีนมันต้องจืดๆต้องไม่อร่อยอะไรกันแต่ไม่แบบก็เดี๋ยวกินขอไปตัวกินข้าวเราตัดคลิปก่อนเดี๋ยวไว้เจอกันตอนเย็นหรือตอนไหนมีอะไรจะถ่ายจะถ่ายให้ดูนะครับ อันนี้ก็อร่อยตามท้องเรื่อง <laughs> ก็ปลากระป๋องนะ เราจะไปแก้มือที่ภูบิดกันวันนี้เป็นวันพฤหัสครับ เดี๋ยวเราไปถ่ายแก้ที่ภูบิดกันเออจริงๆต้องไปตั้งแต่เมื่อวานละแต่ว่าเมื่อวานมัน หลับแซบเหมือนเดิมแต่คราวนี้เตรียมตัวมาดีคราวนี้ กินข้าวมาแล้ว นอนหลับพอ คราวนี้เตรียมตัวมาดีแล้วก็จะไปตั้งแต่ตีห้าครึ่งโอเค ไปถึงน่าจะสักหกโมงนิดๆเดี๋ยวไปขึ้นตอนเช้าบรรยากาศกำลังดีมาถึงแล้วนะครับสัมผัสได้ก่อนเลยสดชื่นกว่าวันนั้นอะสดชื่นกว่าคลิปที่แล้วอะกินข้าวมาแล้วนอนมาแล้ว ก็น่าจะดีขึ้นแต่วันนี้คนน้อยกว่าคนน้อยคนน้อยกว่าวันนั้นอะวันเดียวกันวันเดียวกันคือคือว่าเอ่อกูเป็นเหมือนแม่ลืมอธิบายให้ฟังในคลิปนั้นคือกูเป็นเหมือนแม่เป็นเหมือนเขาเรียกว่าวินแม่กูก็เป็นก็คือถ้าทำอะไรหนักๆแล้วมันจะเหมือนจะเป็นลมตอนแรกอะคิดว่าทั้งแม่ทั้งกูน่าจะเป็นคนที่คนที่ปอดเล็กก็เลยทำอะไรอย่างนี้แล้วมันจะเวียนหัวก็ไม่น่าใช่นะอันนั้นต้องเหนื่อยเร็วแต่ก็ไม่เหนื่อยนะจริงๆไม่เหนื่อยมันมันแค่แบบเหมือนจะอ้วกเฉยๆแต่คราวนี้ก็น่าจะโอเคขึ้นแล้วแหละก็คิดว่าเตรียมตัวดีแล้วนะ สุดท้ายลืมยาดมไม่จำเป็นต้องใช้หรอกไม่จำเป็นต้องใช้หรอกเออแล้วลืมเอาให้ดู พัวบิด วันที่หนึ่งเมษายนนะครับไม่ขึ้นฟรีแล้ว <laughs> หัวละยี่ พระนักบวชฟรีคนพิการฟรีเด็กอายุต่ำกว่าสามปีฟรีเด็กอายุสามถึงสิบสี่ สิบบาทผู้ใหญ่สี่ปีขึ้นไปยี่สิบบาทส่วนหกสิบปีฟรีคือเป็นว่ากูต้องกูต้องจ่ายยี่สิบบาทได้แหละค่าขึ้นนะ ค่าขึ้นภูบิดยี่สิบบาทนะครับ <laughs> ก็ถ้าดูคลิปนี้อยู่แล้ว ดูคลิปแล้วรู้สึกอยากจะมาตามก็กำตังไว้แน่นๆนะครับยี่สิบบาทจริงๆขับรถมาก็ ปะทะหมอกเย็นสบายดีนะ ถ้าขึ้นไปข้างบนน่าจะสบายไปกันคราวนี้เราจะมาแก้ตัวกันเรามาแก้ตัวกัน เดินมาถึงตรงนี้ละนี่นี่นี่ อีก หนึ่งร้อยเมตรถ้ำพระใช่ไอที่มาอาทิตย์แล้วแล้วขึ้นไปนะอยู่บนนู้นเลยนะอยู่บนนู้นกูจำทางได้ถ้ำพระ อ่าที่มาอาทิตย์ที่แล้วอ่ะไอคลิปที่แล้วอ่ะนั่นแหละกูขึ้นไปติดอยู่ตรงนั้นแหละแล้วก็ลงมาเนี่ยถึงแถวๆแค่นั้นเกือบอ้วก ถึงแล้ว หมายถึงว่าไอ้ที่ถึงอาทิตย์ที่แล้วก็ลงไปอ่ะนี่ ถึงแล้ว <laughs> นี่ ถึงแล้ว แล้วก็ วิว จริงๆดูจากตรงนี้ก็ลงได้เลยนะถ้าพอใจแล้วก็ลงได้เลยนี่ สวยนะ เห็นไหม เด็กก็ถึงแล้ว อีกทีหนึ่ง อีกทีหนึ่งก็ถึงแล้ว อีกร้อยห้าสิบเมตรใกล้กว่าที่คิด อีกทีหนึ่งก็ถึงแล้วครับ เดินสูงเท่าไรอยู่ห่างไกล เคยช่าง ถึงแล้วเนี่ย ถึงแล้ว บนยอด <laughs> ไม่ถึงขั้นทะเลหมอกแต่ก็ พอดู แต่ก็พอเป็นหมอกอยู่ไม่รู้ว่าหมอกหรือ พี เอ็ม สองจุดห้าด้วยซ้ำ ถึงแล้ว ถึงแบบจริงจัง โอ้ ฝั่งนี้สวย ฝั่งนี้สวยนะเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ใช่ทะเลหมอกว่ะแต่เป็นทะเล พี เอ็ม พระอาทิตย์ขึ้นฝั่งนี้ ตรงไหนวะ พระอาทิตย์อยู่ไหนวะในกล้องไม่เห็น แต่มันอยู่ฝั่งนี้แหละอ่ามาขึ้นภูบิตอนเช้าสักครั้งในชีวิต ถึงไม่ได้ขึ้นมาตอนมาเป็นทะเลหมอกก็เถอะแต่ก็ แต่ก็เอาเป็นว่ามาถึงแล้วกันถึงจริงๆสดชื่นดีนะเป็น เมือง เมยปนอฮอดแล้วก็ยอดภูบิตฮอดละเด้อภูบิตนะเออ เห็นไหมแบบหลอกลวงนะเนี่ยหลอกลวงนะเนี่ยจังหวัดเลยไม่มีทะเลนะครับฉฉลามก็ไม่มีด้วยถึงมันมีสระน้ำหรือมันมีบ่อน้ำก็เถอะแต่แต่แต่ฉลามไม่มีนะครับไม่มีตั้งแต่ขึ้นภูบิดมาเรื่อยๆเนี่ยกวางก็ไม่เห็นสักตัวนะครับสัตว์สิ่งมีชีวิตเห็นอยู่ไม่กี่ชนิดครับสิ่งมีชีวิตเห็นแต่มดปวกหนอนยุงแมลงหวี่แมลงวันครับนกด้วยอ่ะกูแถมนกให้ครับ <laughs> แล้วเอาเป็นว่าถึงแล้วนะครับเป็นการออกกำลังกายที่ดีแต่ตอนเช้าคงนานๆทีแล้วกันแต่ยอมรับนะว่าตอนเช้าสดชื่นดี ตอนเช้าสดชื่นมาก แล้วลมเย็นด้วยลมเย็นมากนะคือข้างบนลมมันโกกอะแบบเย็นเย็นขนลุกเลยอะดูดิขนลุกเลย กล้องไม่โฟกัสไอ้เหี้ยกล้องกระจอกไอ้เสาตรงนั้นนั่นอะไรวะเห็นไหมวะนั่นเห็นไหม ไอ้ตรงนั้นมันอะไรอะ มันคืออะไรอะ เดี๋ยวอยู่สักพักหนึ่งเดี๋ยวเราอยู่สักพักหนึ่งเดี๋ยวก็ลงไปก็สวยนะเป็น ไม่ค่อยได้เที่ยวประเทศเลยเท่าไหร่ แต่ตอนกลางคืนอ่ะตอนกลางคืนภูบิดสวยกว่าตอนเช้าตอนเช้าแบบเช้าเลยอ่ะ น่าจะสวยพระอาทิตย์ตกดินน่าจะตกฝั่งนู้น มันจะตกฝั่งนี้แต่ว่า เออตีฝั่งนี้พระอาทิตย์จะตกฝั่งนี้ เห็นว่าตอนกลางคืนวิวสวยครับตอนเช้าวิวก็สวย เพราะฉะนั้นนะครับเชิญชวนถ้ามาจังหวัดเลยก็อย่าลืมมาเที่ยวนะครับมีอีกหลายที่ที่แบบน่าเที่ยวกว่าน่าเที่ยวเยอะเดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวพาไปเที่ยวนะครับมีภูบบิดแล้วก็หินผางามก็น่าไปเดี๋ยวเดี๋ยวรอเพื่อนมารอเพื่อนจากกรุงเทพมารอเพื่อนจากกรุงเทพมาถ้ามีตังก็ อยากจะอยากจะออกตังค์ให้พวกมันมาเที่ยวฟรีๆแล้วเนาะอยากพาเพื่อนมาเที่ยวจังหวัดเลยมีอะไรน่าเที่ยวเยอะนะครับเดือนตุลาก็ไปเที่ยววันเกิดไอ้กินไปกรุงเทพบ่อยๆสนุกดีไปเที่ยวไปเที่ยวนะเดี๋ยวพวกคลิปเที่ยวอะไรเงี้ยน่ะเอาไว้เจอกันในไปปะล่ะนะครับในไปปะล่ะเนี่ยเอาไว้ลงคลิปเที่ยวแบบเที่ยวแบบใหญ่ๆอะไรอย่างนั้นแต่ไอคลิปเนี่ยเอาไว้เก็บเก็บแค่อาทิตย์เฉยๆถ้าได้ไปเที่ยวกรุงเทพก็จะงดลูปไลฟ์นี้นะครับจะงดแล้วเราก็จะไปลงที่ไปปะล่ะแทน จักรจันทร์ร้องดังอะ เดี๋ยวสักพักเราก็ลงดีกว่าเราลงกันดีเดี๋ยวเดี๋ยวเราลงไปอาบน้ำแล้วก็ไปทำงานกันดีกว่าสำเร็จแล้วนะครับสำเร็จแล้ว yes สำเร็จสำหรับการขึ้นภูบิดตอนเช้านะครับแก้ตัวจากคลิปที่แล้วที่ดี ไปไปกันดีกว่า เฮ้ย จำได้ไหม อาทิตย์ที่แล้วเนี่ยฮะ ยังอยู่อาทิตย์ที่แล้วเราเจอกันไปเองจำได้ไหม ทำไมหนู ชื่ออะไรอ่ะ ฮะ อ๋อต้อนรับเลย ถ้าบอกว่าแมวถ้าแมวอยากเล่นด้วยมันจะส่ายหางล่ะ หรือมันจะคากระดิ่งหางอะตัวนี้หางกุดอะ แล้วตัวนี้หางกุดนี่ต้องดูอะไรที่มันโก่งตัวเหรอมา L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  อ่าคือตอนกำลังจะขี่กลับก็จำได้ว่าอ๋อมันมีสถานที่หนึ่งที่ไม่ได้มานานละมันอยู่หลังภูบินนี่แหละเป็นจุดตั้งแคมป์ครับเป็นนี่ฝ้ายน้ำล้น อะไรไม่รู้อ่านไม่ออก นี่ อ่าเคยมาตอนนั้นมันค่อนข้างสวยครับมันถ้าช่วงฤดูที่ฝนมันตกเยอะๆน้ำมันจะไหลซ่าซ่าสวยมากก็ก็ก็ว่าสวยอะนะขนาดขนาดกูเป็นคนเลยแท้ๆกูยังไม่รู้ว่าตรงเนี้ยมันมีอยู่เว้ยกูรู้จักแต่ภูบิดแต่ไม่รู้เลยว่าตรงนี้มันมีอยู่เพิ่งรู้ตอนเมื่อปีสองปีที่แล้วตอนเพื่อนมันพามากูก็เองก็ไม่ได้มาสองปีแล้วเหมือนกัน <laughs> ตั้งแต่เพื่อนพามาล่าสุดแล้วนะแล้วก็อืมเดี๋ยวมาดูดีกว่าเอารถจอดไว้ตรงนู้น เอารถจอดไว้ตรงนั้นหิวเขียวนั่นไหม เพราะว่าทางขึ้นมันฮะทางลงมัน hardcore มากตรงเนี้ย ทางขึ้นมันแบบมันตอนลงก็กูก็เสียวล้มอยู่แล้วมึงดูมึงดูทางที่แบบลงไปอีกตรงนี้ ดูหลุมดิ <laughs> ไอ้เหี้ยแล้วดูทางลง hardcore มาก เห็นไหมมันเป็นมันมันเป็นหลุมขรุขระแบบขรุมันเป็นหลุม มันเป็นหลุมขรุขระขรุขระแบบโคตร hardcore โอ้โหมึงดูทางทางตรงนี้ซะก่อนมันเป็นทางลาดมันเป็นทางแบบ ลาดลงไปนะเอาบิ๊กไบค์โอ้ย <laughs> แค่เดินก็จะล้มแล้วอะเอาบิ๊กไบค์ลงไปนะโอ้โหกูกูกูคงไม่ได้เอาบิ๊กไบค์กูขึ้นอะมันหินก้อนใหญ่เยอะมากเลยรักเราไม่เสื่อมคลาย ฝายน้ำลายฝายน้ำลาย ไม่มีน้ำแล้วนะ อืม ต้องมาตอนที่น้ำมันน้ำมันเยอะนะครับถึงจะสวยน้ำไม่มีแล้วเขียวเลยน้ำนิ่งเลยตอนมากับเพื่อนตอนนั้นก็ก็น้ำก็ฝายก็ ก็เขื่อน <laughs> มันก็ซ่าซ่าซ่าทั่วไปอะมันไม่มีอะไรมากแต่ว่าพอน้ำพอน้ำมันซ่าซ่าซ่าลงมาเนาะน้ำมันล้นลงมามันมันเป็นเขื่อนอะมันจะมีไอน้ำแบบกลิ่นชื้นๆหน่อยแบบไอน้ำเหมือนเหมือนละอองน้ำอะ เหมือนแบบเหมือนพวกไอไดส์ โอเค อันนี้ก็เป็นอีกที่หนึ่งที่พามาดูนะครับเป็นหลังเป็นข้างหลังของภูบบิด ใช่เนี่ยนี่ภูบบิดอยู่ฝั่งนี้ไอ้นั่นอะใช่ไหมวะ <laughs> ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่าน่าจะใช่ <laughs> วิวตรงนี้ผมผมว่าโอเคโอเค โอเคเลยแหละแต่กลิ่นมันไม่ค่อยสดชื่นเท่าไหร่ อืมกลิ่นไม่ค่อยสดชื่นหลังหอกูยังสดชื่นกว่าอีกอะจริงๆจริงๆลืมอีกที่หนึ่งไปเลยมันมีเขื่อนอยู่หลังหอกูอยู่เป็นเขื่อนเลยนะเป็นเขื่อนอ่านั้นอันนั้นก็นานๆทีไปเหมือนกันเดี๋ยวพาไปเดี๋ยวพาไปเอาไว้คลิปหน้าไปเจอกันนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าผมพาไปเอ๊ะแต่อาทิตย์หน้าเดือนหน้ากูกลับบ้านใช่ใช่ใช่อาทิตย์หน้ากลับบ้านครับกลับไปเอาใบเกณฑ์ทหารฮะ <laughs> กลับกลับไปเกณฑ์ทหารนะไปยื่นใบรอดอเรียนรอดอมากูเรียนรอดอมาเดี๋ยวไปยื่นใบรอดอกลับวันพุธ พฤหัสศุกร์เดี๋ยวเดี๋ยวก็กลับมาหอวันเสาร์เออ cheat day พอดี cheat day พอดีเดี๋ยวเดี๋ยวพาไปดูฝ้ายแล้วเราไปหาอะไรกินกันแต่ตอนนี้กลับห้องก่อนดีกว่า คำเตือนตัวใหญ่ๆเลยนะครับใครกลัวหมาทางนี้อย่ามาคนเดียวนะครับเพราะว่ามันมีหมาเต็มสองข้างทางเลยครับหมาเยอะเหี้ยๆเลยเยอะอย่างกับแบบเหมือนมารอต้อนรับอะไรสักอย่างไปครับกลับบ้านกัน เรื่องตลกทุกมุมโลกครับรถแบตหมดคือว่าแบตมัน หมดตรงทางที่พาไปดูมาเมื่อกี้เนี่ยแหละกูเข็นมาจาก นู่นโลสองโลได้เข็นมาโคตรไกลเมื่อกี้เรียกให้เตอร์มาช่วยแล้วไอเตอร์อยู่ใกล้สุดพี่ตังก็ขับรถไม่เป็นคนอื่นก็น่าจะกลับบ้านกลับช่องกันหมดละนี่ไงบอกว่าบอกว่าแบบอยากถ่ายสัปดาห์ไม่แม่งมีคอนเทนต์เนี่ยรถแบตหมด สวัสดีตอนกลางคืนครับตอนนี้เป็นเวลาตีหนึ่งเอตีสองละตอนนี้ตีสองผมนั่งอยู่ในมอครับวันนี้วันอาทิตย์ครับแล้วก็ตอนมาตื่นตอนเที่ยงคืนด้วยเพราะแบบนั่งตัดงานอยู่แล้วแบบมันง่วงขึ้นมาก็เลยหลับตั้งแต่บ่ายหนึ่งบ่ายสองตื่นตอนเที่ยงคืนโอ้โหตายห่าละก็เลยหาพื้นที่ที่เอาไว้นั่งพูดคุยอย่างนี้แหละครับตอนแรกไอ้จริงๆตรงปตทสวยกว่านะแต่ว่าไม่รู้ทำไมเลือกมาตรงนี้เหมือนกันเพราะว่าตอนนี้ผมไม่มีอะไรทำผมจะชอบมานั่งตรงนี้นี่แหละมันโปร่งเห็นไหมตรงตรงนั้นมันแถวๆนี้มันมันเป็นสนามวิ่งเนาะตรงนี้ตอนเช้าจะเป็นสนามวิ่งมันโปร่งมันหายใจสะดวกมันถ่ายเทครับ แล้วตอนมันเปิดไฟตอนตึกตึกนั้นเปิดไฟอ่ะหรือแบบในตอนตอนที่ตอนสองทุ่มสามทุ่มมันจะสว่างมันจะสวย ก็เลยชอบมานั่งตรงนี้แต่ตอนนี้น่าจะมาดึกเกินไปนะ <laughs> อันว่าอาทิตย์นี้ก็มีอะไรประหลาดๆเต็มไปหมดเลยครับวันศุกร์ไม่ได้ไปออกกำลังกายครับป่วยแดกเนี่ย มันตามที่เห็นเลยครับวันพฤหัสแบตไปหมดไอ้ตรงนี้ผมพาไปดูเขื่อนอะไรน้ำลายอะไรสักอย่างแบตรถหมดชิบหายเลยเข็นโคตรไกลแล้วก็โทรเรียกเพื่อนมาช่วย หลังจากนั้นก็ป่วยรู้เลยโดนยุงป่าหามไปแดกแต่ว่าแค่หวัดขึ้นจามฟุดฟิตฟุดฟิตนะจามอย่างเดียวเลยก็เอาไว้เจอกันอาทิตย์หน้านะครับ <laughs> สำหรับพวกคุณอาจจะใช้เวลาเป็นอาทิตย์เลยนะครับแต่จริงๆพรุ่งนี้เช้าผมก็ต้องอัดอีกรอบแล้วนะครับ เอาเป็นว่าก็รักษาสุขภาพทุกคนรักษาสุขภาพด้วยนะครับเพราะว่ามีแผ่นดินไหวเนาะเพิ่งมีเหตุแผ่นดินไหวไปเมื่อไม่กี่วันก่อนก็ใครที่อยู่ในตัวเมืองกรุงเทพก็ขอให้ปลอดภัยนะครับอืมส่วนอยู่ประเทศเลยก็เขาบอกว่ามีครับมีแผ่นดินไหวแต่ไม่ไม่เห็นรู้สึกอะไรเลย <laughs> เอาเป็นว่าไว้เจอกันอาทิตย์หน้าครับรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับแล้วก็ฝันดีครับฝันดีครับทุกคน